สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมา เก็บไข่ ไก่นะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมาดูกันนะครับว่า ไก่จะ ไข่ดีไหมนะครับ เราให้กินอาหารผสมนะครับไม่ใช่หัวอาหารล้วนนะครับ ใช้หัวอาหารลดลดต้นทุนนะครับ มีข้าวเปลือกข้าวปลายมันหมักยีสต์นะครับลำนะครับ มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ หัวอาหารเราไม่ค่อยเน้นนะครับ เพราะว่า หัวอาหารราคาขึ้นนะครับแพงมากนะครับ ไปซื้อทีนึงขึ้น สอบแล้ว สิบบาทที่ละสิบบาทสิบบาทนะครับ ครับ เรามีอยู่หลายเล้านะครับ นะครับ เรามีอยู่หลายเล้านะครับเราพามาเดินชมดูก่อนนะครับ นะครับทางนี้ก็มีนะครับ เราจะกั้นไว้นะครับ นะครับ วันนี้ถ่าย คลิปคนเดียวนะครับวันนี้ครับ จะกล้องจะสั่นหน่อยนะครับ ไข่ บางรังก็มารวมไข่รวมกันนะครับ รังนี้ได้สามนะครับ บางรังก็ไม่ บางที่ก็ไม่ไข่เลยนะครับ เรา เดินเก็บไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ไม่มีครับ แล้วก็มีข้างบนด้วยนะครับ ไปดูข้างในกันนะครับว่าได้กี่ฟองครับ ครับมีฟองหนึ่งครับ แล้วก็รังนี้มีสามครับมันรังนี้ครับ ตัวนี้มีหนึ่งครับ เราจะใช้เวลาเก็บประมาณ ห้าถึงหกนาทีเองนะครับเราใช้เวลาเก็บไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ ฟองเดียวครับ เรา เข้าไปเก็บข้างในนะครับ บางตัวก็นอน กกไข่นะครับ เราจะ เอาเข้าไปกักตัวเจ็ดวันนะครับ เพื่อไม่ให้ไก่นอนรังนะครับ นอนบนรังนะครับ ตรงนี้ก็นอนกกไข่นะครับ นะครับ เราเก็บไปเรื่อยๆครับ เราจะไม่ให้ เราจะไม่เอาไว้ค้าง ค้างคืนนะครับ เพราะว่าไก่จะไม่เหยียบไข่จะแตกนะครับ เพื่อ ไก่จะมานอนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ไข่จะลดลงนะครับ ช่วงนี้ครับ ตัวนี้ได้สามเลยครับนี่ครับ ปกตินะครับ เราจะได้ไข่วันละห้าสิบฟองนะครับ ปกติครับ เราด้านหลังจะได้กี่ฟองนะครับ ไข่ใส่พื้นด้วยนะครับ ด้านหลังได้แค่สามฟองครับ ไก่เราไม่เยอะครับด้านหลังครับ ครับ แล้วก็อีกเล้าหนึ่งเล้าโน่นเรายังไม่เก็บนะครับตอนครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เราไปเก็บข้างหน้าก่อนนะครับ ตัวไหนฟางไก่ไก่เขี่ยออกเราก็จะเอาฟางใหม่มาลองให้นะครับ นี่เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับ พวกนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นไก่บ้านครับนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดเล้านะครับ ตัวนี้ได้สามนะครับ ได้สามสิบเอ็ดฟองนะครับ แต่เรายังมีอีกเล้านึงนะครับ ที่ยังเราที่เรายังไม่ได้ไปเก็บนะครับ เล้านั้นได้ประมาณ หกถึงแปดฟองนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเก็บนะครับ สรุปแล้วนะครับ วันนี้เราได้ไข่อยู่ที่ประมาณเกือบสี่สิบฟองนะครับ อยู่ตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึง สี่สิบฟองนะครับ ก็เกือบสี่สิบฟองนะครับ เราจะเก็บไว้นะครับห้าวันนะครับ เราจะเอาเข้าฟักนะครับ เราเคยเอาไว้เจ็ดวันนะครับ ช่วงหน้าร้อน แล้วก็เชื้อจะตาย ง่ายนะครับ สอง เจ็ดวันละสองเชื้อ เชื้อจะตายเยอะนะครับ เราก็เลยเอาเข้าห้าวันกับสองวันนะครับ จะได้ครบ เจ็ดวันนะครับ เชื้อจะดีนะครับ เชื้อจะไม่ตายนะครับ เราเก็บไข่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ